พี่จัสตินโสทางกูลสวัสดีครับ เอิร์ธแจนฉันอินไว้เธอไปแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นอ๋อพลอยชมพูสุภาษาเหตุเกิดจากกระรอกพี่เอิร์ธใช่ไหมฮะ อ้าวทำไมมันขึ้นว่า the earth is unable to join อ่ะงง ทุกคนฮะงงมาก เอาเนี่ยขึ้นอีกแล้วว่าแจน Hey is unable to join เกิดอะไรอ่ะหรือเราต้องไหว้เจ้าที่อ่ะกลัวเนี่ยอาถรรพ์หนู
ทำไมมีแค่ฉันล่ะ
เธอดีเอิร์ธมันจอยไม่ได้เดี๋ยวนะฉันตามมันก่อน เธอน่ากลัว ฉันว่าตะเกียบเราอะเสียงดังเกินแล้วน้องไข่อยู่ในห้องฉัน
ขอโทษค่ะ
แจนฉันพูดเล่นน้องมาดีนี่ไงดีเอิร์ธนี่ไงเนี่ยมันกล้องกดได้สิเดี๋ยวนะเอาใหม่หนึ่งสองสามดีเอิร์ธกดป้ายกดอะไรไปดีเอิร์ธหนูเอาอีกเอาอีกจ้าดีเอิร์ธไปตามมิกมิกลีซิลมา
ไม่รู้อ่ะ
เธอยังเล่านิทานเธอเล่าอ่ะแล้วมันอาถรรพ์นะ
อืม
มันสะดุ้งเลยนะ
ทำไมแล้วมิกไปไหน
ทำไมถึงค้างอะพี่กิน
ฉันว่าฉันว่าเน็ตไม่ดีแล้วเมื่อตะกี้ฉันลืมไหว้น้องไข่ก่อนที่เราจะเสียงดังกันไง
เธอจะบ้าเหรอเธอเอาเขาเอาเขามาเล่นได้ยังไงไม่ต้องพูดแล้วพี่กิน
มีคนกลัวจริงไม่คือมีคนบอกฉันบอกว่าน้องไข่อ่ะถ้าเราแบบเขาเรียกอะไรนะคุยด้วยบ่อยๆเขาชอบนะเขาจะโดยเฉพาะทุกวันอังคารกับพฤหัสเขาจะชอบให้เราคุยด้วยมากมิกซิลกลับมาแล้วจ้าเดี๋ยวอินไวมิกซิลก่อนนะ
จริงเหรอไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วน่ากลัว
โอเคโอเคเปลี่ยนเรื่องจ้ะเอาหนูได้คำว่าหนูชอบเอาทำไมมิกมันขึ้นว่าปฏิเสธน่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่อินไว้ไปใหม่ go live เป็นมิกซิล ดีเอิร์ธเล่าต่อสิ มาแล้ว
จริงเหรอ
อุ๊ยแจนตอนนี้เธอกับฉันน่ะมันเด้งขึ้นมาคู่กันแล้วมันมีคนอยู่ด้วยกันข้างล่างละหนู
อุ้ยเออใช่จอเหมือนกันเลย
เอ้ยจอเดียวกันปะ
ไม่ของฉันจะตกคู่กับพี่กรีนนะ
อ้าว ทุกคนตอนนี้จอของคุณเรียงยังไงฮะของผมข้างบนเป็นกรีนแจน ข้างล่างเป็นเอิร์ธนี่ล่ะ
อุ้ย
อุ๊ยกินแจนอุ๊ยกินแจนมันไม่เข้าเท่ากับ
ไม่ของฉันเป็นกรีนมีเอิร์ธแจนนะ
สิงแจนไหมนะ แจน
อะไรนะ
อยากคุยกับนีโออะเอิร์ธ
เออไปเอานีโอมาหน่อยสิ
โย ลงมายัง
แป๊บนึง
อยู่ข้างๆค่ะเอาอะไรมาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยโป๊ะ
สวัสดีจ้านีโอ
ไม่มึงต้องวิ่งขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
มึงวิ่งขึ้นไปแล้วแบบว่าแป๊บนึง
กู สภาพสภาพอย่างนี้ไงกูวิ่งอีก ก็เลยเอาเล่นเสียงเอาก็ได้แป๊บนึงให้เสียงเบาๆอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ
นีโอฉันคิดถึงเธออ่ะ
เล่นละคร
มาดูหนังบ้านฉันจ้ะ
อะไรนะฉันไปไม่ได้ฉันป่วย
มาดูหนัง อะไรนะ
อาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีแฟน
อุ้ยแรง
อุ้ย
โอ้ย
แรงอยู่นะอาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการเบื้องไปแล้วก็
กายกลางไลฟ์ไปเลยจ้ะ
อาการต่อต่อไปคือขีด
<laughs>
อ้าว
ขีดที่พอมึงทำบ้านกูรกนั่นน่ะนิโอ
แต่ ใช่ เธอไม่มีแฟนเหรอนีโอบ้าน่ะแล้ววันนั้นที่เห็นเธอคุยกับใครแบบดึกดึกเที่ยงคืนน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ เพื่อนอันนั้นเพื่อนรัก
ถึงเที่ยงคืนครึ่ง
เพื่อนรักอันนั้นเพื่อนรักอันนั้นเพื่อนรัก
เอาเพื่อนรักเหรอ
อ๋อ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เอาดีเอิร์ธเล่านิทานต่อสิ
อยากให้เล่าจริงเหรอ
สองตัวที่สองตัวที่สอง
อยากฟัง ตัวที่สองตัวที่สองด้วย
ตะกี้ ตะ ตะกี้ตอนที่พี่กีนค้างไปเราเล่าถึง character ของกระกระรอกทั้งห้าตัวไป
ยังไม่จบเลยไม่ใช่หรอ
แล้ว
มาถึงตัวที่สองตัวที่สองคือเป็นตัวเมีย
ชื่อย่อแจนฮี
อืม แจนเฮ
ย่อเลยเหรอเดี๋ยวเขาเขา
แต่
ย่อ
ไม่รู้นะยากไป ย่อยากจัง
ตัวที่สอง
ยาก
character เขาจะเป็นผู้หญิงมั่นใจ ผู้หญิง
งู
โอ้
มันแมน
เออ
ขับรถไวกระฉับกระเฉียว
กระเถง
กระฉับกระเฉียวก่อนหนูเป็นไรเอ่ยเรียนภาษาไทย
ขับรถกระฉับกระเฉงเป็นคน
กระเถง
กล้าได้กล้าเสีย
โอ
เออ
้
ก็เสียไปแล้ว
เสียบ้าบออะไร
เสียอะไรเธอ
กระรอกตัวที่มันมีมีสองสามสามกระรอกตัวที่สาม
สองสาม เออ
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ เป็นผู้ชาย
วิแรงมากรู้เลยใคร
ไม่ต้องย่อนะอันเนี้ย
เป็น
ไม่ต้องย่อ
เอิร์ธ
ผู้ชาย
เลยเธอ add เลยเธอ
เขาเขา
add เลยให้ฉัน add มา
กระรอกตัวเนี้ยจะชอบเอ่ออมข้าวไว้ในแก้ม
อุ้ย
อีเอิร์ธ
อืม ปุ๊กปิ๊ก ฉายาเขาชื่อคือ
โยเหรอดังมาก
ฉายาเขาคือปุ๊กปิ๊ก
ทุกวีค
จริงเหรอ เออ แล้วก็ลอกตัวที่ที่ที่อะไรที่สี่ละที่สี่ใช่ไหม
ครับ สี่
สี่ละ ตัวนี้คือ ไม่ค่อยอาบน้ำ จะ
ชัดเลยแผ่นกล้อง
สกปรกนิดหน่อย
เธอแผ่นกล้องเลยหนู เธอแผ่นกล้อง
เวลาเวลาอยู่ใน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 กลุ่มของเราด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำความสะอาดเท่าไหร่
อืม
อ่า เขาจะกินตรงไหนทิ้งตรงนั้นเลย ก็จะเป็นกระรอกที่แบบเรียวๆแบบว่า ไม่สนอะไรทั้งใครทั้งนั้นอยู่ของแต่ตัวเอง ชอบดูหนังจิตเป็นชีวิตจิตใจชอบนอนแล้วนอนอีกนอนจนเตียงยุบไปครึ่งหนึ่ง
<laughs> นอนจนเตียงยุบ
กระรอกตัวที่ห้า
โหหนักเลยตัวเนี้ย
หูหนักเลยใครวะใครวะ
หนักเลย
จริงเหรอ บ้านะมันมีที่สี่ตัวหน่อย
อืม
ชอบแบบป่ะ ชอบ
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรอะไร
กระรอกตัวกระรอกตัวที่ห้าคือเวลานัดเขาต้องถ่วงเวลาให้เขาประมาณครึ่งชั่วโมง
หนูพักก่อน
เพราะเขาเป็น
หนูอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเอง
นักแวะนักกินนักทักนักทาย นักร้องเพลงนักโอ้โห สนใจไปซะทุกเรื่อง
มีร้อยคนแวะทักร้อยคนจ้าคนเนี้ย
หนู
เผื่อสักสามชั่วโมงค่ะให้เขาทักทายเขาได้
กว่าจะออก
พัก
ทักได้
จากตึกแกรม
ก่อน
ทาย
มี่นะโอ้โห
เขาเป็นกระรอกสัมพันธ์
ไอ้โต๊ะเลยจ้า
มนุษยสัมพันธ์ดีจ้ะเขาเป็นกระรอกมนุษยสัมพันธ์แบบ welcome อย่างเงี้ยหนู
เออ
เออ
ใช่เป็นเป็นกระรอกที่มนุษย์มนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็เป็นมันเป็นกระรอกที่ฉลาด
สามวันก็ยังไม่ถึงบ้าน
เฉลียวในระดับหนึ่ง
โอ
อืม้
จะให้
อยู่ดีๆ
เออ
กูฉลาด
ก็
จะให้กระรอกตัวนี้ฉลาดสุดก็ไม่ได้ให้ฉลาดระดับเดียวเองเหรอ
ฉลาดเฉลียว แล้วเขาก็ชอบสอนกระรอกตัวอื่นตลอด เวลาไปสอนนะนะเขาชอบเล่าเรื่องตัวเองครึ่งชั่วโมงสอนสิบนาที
หนูพัก หนูพักฉันไม่เคยเล่าเรื่องตัวเอง
แล้วแล้วพาออกนอกทะเลประมาณชั่วโมงครึ่ง
เรื่องนี้จริงเรื่องนี้จริง ตอนนี้เรียนบทเพลงอ่ะ
ไม่มีไม่เคยเลยเข้าสู่บทเรียน
เรื่องนี้จริงเปิด musical กูดูอยู่นั่นแหละ
ฉันเข้าสู่บทเรียน
ครึ่งชั่วโมงอ่ะกูยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ก็ เขาชอบพานักเรียนไปเปิดโลกจ้ะ กระรอก
ตัวนี้ชอบ
เออใช่
ตัวนี้
เสวนาเหรอตัวนี้ชอบเสวนา
ใช่
เขาชอบเสวนาเขาชอบวิชาสัมมนามากตอนเขาเรียนเนี่ยเขาชอบวิชาสัมมนา
ใช่เขา อ่ะ อาจจะเป็นวิธีการสั่งสอนของเขาก็ได้นะฮะ
แล้วกระรอกตัวนี้
<laughs> คือพาเด็กนักเรียนไปเปิดโลกใหม่ๆไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆประมาณชั่วโมงครึ่งที่เหลือเรียนสิบนาที
อืม
ฉันน่ะให้กำลังใจนักเรียนเก่งด้วยถึงขนาดที่เคยมีกระรอกกระรอกสาวที่แบบ มีความสวยที่สุดในย่านอโศกคนหนึ่งอ่ะเคยชมฉันบอกว่าเนี่ยไปเรียนกับกระรอกตัวเนี้ย ก็คือ นั่งยอกันอ่ะชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็เรียนจริงสิบนาทีพอที่เหลือนั่งยอกัน
ผัดกันชม
โอ้งง
เขาเรียกว่าให้กำลังใจจ้ะ
แล้วทันใดนั้นกระรอกทั้ง
เออ
ห้าตัวได้
เอาละ
เฮ้ยเส้นเรื่องเคลื่อนเส้นเรื่องเคลื่อน
เข้าไปบ้านหลัง เออ ได้เข้าไป ได้เข้าไปกระท่อมในแห่งนั้นซึ่งบอกไปว่าข้างๆมี อ่ามีคลองมีลำคลองอยู่ลำคลองหนึ่ง แล้วบ้านหลังนั้นได้เลี้ยงหมาไว้สามสี่ตัว
อื
อืม
ม
เอ
โอ้
เฮ้
อให้ตอนหนู
ย
เอาแล้ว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 
เอาแล้วแล้ว
เข้าไปนะ
เรามาดูกันว่าเขาจะหัวไวหรือเปล่าไวพริบเขา
อยู่ดีก็หัวเราะอะไรเอ่ย
เข้าไป เข้าไป
ไอ้หนู ต่อสิ
เอิร์ธ
เข้าไปกระรอกตัวแรก เห็น เห็น
เห็น
เห็นผู้หญิงยืนอยู่
มันเอาอีกแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือน
มันเอาอีกแล้ว
เหมือนยายสา
มันเอาอีกแล้ว
ยายสากระสือยายสาละหนู
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ก็โอเคไม่เป็นไร พอ ขี้เกียจเล่าแล้วอะ
เอ้า จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไม่ได้นะ หรือมีซีซั่นสอง
เธอเล่าดิ เธอเล่าดิเดี๋ยวมีซีซั่นสอง
เจนเฮเล่าถึง
เล่าอะไร แกสิเล่าเอิร์ธ
เจนเฮเธอเล่าถึงกระรอกตัวแรกหน่อยดิกระรอกตัวแรกมันไม่ไม่โดนอะไรเลยว่ะ
ทำไมฮะ
เพราะ
กระรอกตัวแรกมันเอาดีเอาเด่นอย่างเดียวเลยว่ะ
ถึงมันจะ บอกว่ามันหน้าตาหล่อเหลา แต่นิสัยมันตรงกันข้ามกับหน้าตา
เออ บ้าเหรอ ทำไมมันมีอะไร
อะไร คุณสามีที่ชาร์จแบตปะ ใช้อยู่ปะ ยืมแป๊บนึง
จบแล้วอ่ะ
เขาจบ
ทำไมมันจบ
เขาไม่เล่า
แล้วเหรอ
แล้วล่ะ หรือว่ามันดึกแล้ว
มิกเล่าต่อเร็วๆ ไหนมิกลองเล่าต่อ
สมองของ
ขายขำไม่เป็นนะดิ
เธอหนูขายหล่อเหรอ
ขายน่ารักขายแบว ขายเท่
อุ้ย
อีก ปุกปิกอะเนาะ
กระรอกตัวแรก เข้าไปในบ้านหลังนี้ แล้วเขาก็ทัก เขาทักว่า เขาทักกับกระรอกตัวที่ห้าบอกว่า ใช่ใช่ไหม มันมีอยู่จริงหรือเปล่า มีให้เจอบ้างไหม
หน
แล้วแต่เราก็เล่าตัวที่ห้าว่าไง
ู
แล้วกระรอกตัวที่ห้าบอกว่าเฮ้อ
ไม่คือคนดูไม่ไม่เก็ตพูดอะไรกันเหรอ
หนู
กระรอกกระรอก
อย่าว่า
เพราะว่า
กระรอกตัวที่
แต่คนดู
จริงปะ
ห้าบอกว่า
เลย
เรื่องกันอยู่แค่ห้าคน
เฮ้อ เฮ้อรู้ได้ไง
มึงหนูอย่าว่าแต่คนดูไม่
เฮ้อ
get เลยกูก็ไม่ get
เฮ้อรู้ได้ไง ใช่มันมีอยู่จริง เพราะว่ากระรอกตัวที่ห้าได้เคยมาบ้านหลังนี้แล้วแล้วเขาก็เจอ
เออมันเป็นตุเป็นตะเหมือนกันเนาะ
ดูออกเลยนะว่า
เป็นเรื่องเป็นเรื่องได้เลยเนาะเก่งวะ
อืม
ว่าเก่งนะว่าเขาอะแต่งเรื่อง
ไม่แต่ว่าฉันอยากเล่ามากว่า
เอาเรามา
กระรอกตัวที่หนึ่ง เข้าไปในห้องของกระรอกตัวที่ห้าแล้ว
แล้วยัง
เออ
ห้องของกระรอกตัวที่ห้าเทียนเยอะมากเทียนแบบเทียนหอม
ไง
เทียนหอมแบบอะอย่างเงี้ยอะเทียนอย่างเงี้ยเทียนที่เป็นแบบอย่างเงี้ยใหญ่ๆจุดในห้อง
เทียนแบบจุดเทียนจุดเทียนเทียนหอม
จุดในห้องแล้วแบบ ฉันก็เห็นก็โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ฉัน กระรอกตัวที่สองก็เห็นว่าโอ้แบบ กระรอกตัวที่หนึ่งมีความสนใจกับเทียนมากว่า
เออ
อุ้ย
ถูก
เนี่ย
มันมีกลิ่นอะไรแบบนู่นนี่นั่นแต่นี่ก็
ใช่
อืม
ไม่ได้อะไร
กระรอกตัวที่หนึ่งคือแบบมีความ คิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งคือเล่ามาแจน
ก็คือแล้วตอนนั้นกระรอกตัวที่สองก็เลยแบบว่าเออออกไปไปทำธุระส่วนตัวก่อนแล้วก็นอกห้องนั้นก็ปล่อยให้กระรอกตัวที่หนึ่งกับตัวที่ห้าอยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้ กระรอกตัวที่สองอยู่อยู่นอกห้องนั้นแต่ได้ยินตอนแรกได้ยินเสียงอะไรลางๆบางๆมากเป็นเสียงแบบดนตรีที่มันคุ้นเคยว่าแบบเอ๊ะฉันเคยได้ยินจากหนังเรื่องไหนหรือเปล่าหรือว่าจากจากไหนนะ
เออ ใช่หรือเปล่านะ
เออ
ตอนอ่ะตอนนั้นฉันก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่พอเปิดห้องมันเท่านั้นแหละจ้า กระรอกตัวที่หนึ่งลำบนรอบกองเทียนประมาณสิบกว่าอัน
หนู
ด้วยเพลงนี้
หนู
จริงเหรอเมื่อไหร่วะ
เขาลำท่าไหนมิกรู้ไหมเขาลำท่าไหนกระรอกตัวที่หนึ่งลำ
เมื่อไหร่
คือเขาอะ เอาเทียนหอมในห้องของกระรอกตัวที่ห้า มาจุดล้อมกันเป็นวงกลม หลังจากนั้น เขาก็เปิดเพลงนี้ แล้วเขาก็ลำนี่หนู
เออแกแปลกอ่ะ
กระรอกตัวที่ห้าแบบ กระรอกตัวที่ห้างงแบบ
เออแกแปลกมากเลยอ่ะ
หนู
แล้วฉันแบบ
เขาหล่อแต่แปลกหนูเขาหล่อแต่แปลก
เปิดประตูเข้าไปแล้วแบบ ฮะ
ใช
อืมช็อกแทนเหมือนกันนะ
่
ทำอะไร
ช็อก แล้วไฟปิดมืดแล้วก็มีเทียนห้าอันน่ะไม่ใช่ห้าด้วยเนาะเป็นแปดแปดเก้าอันนะเออ
มากกว่าห้าค่ะพี่กีน ใช่สิบ
แบบล้อมกันเป็นวงแล้วก็วายาบายานแล้วเขาลำ อย่างเงี้ยหนู
ฉันงง แล้วตอนนั้นใน
ใครเหรอ
เขาแปลกปะ
ห้องก็คือเกือบตาย
โอ้โหน่ากลัว
เขาแปลก
เพราะอะไร
มาก
กลิ่นเทียนรวมกันสิบกว่ากลิ่น
ใช่
รวมอยู่ในห้อง
ใช่ ใช่
ไม่แล้วแล้วทันใดนั้นกระรอกตัวที่ห้าก็ลำตาม
ด้วย
<laughs>
มันเป็นเหล้า
เฮ้ยนึกถึงตอนที่เราเดินข้ามถนนแล้วเราก็เต้นด้วยกันนะ
ลำตาม
วิกระรอกมันมีกระรอกตัวหนึ่งเดินข้ามถนนแล้วเขาเต้น
เฮ้ยแรง
เขา
ไม่ใช่
นะ
ได้ยินเสียงเพลง
กระลอกห้าตัวเดินข้ามถนนแล้วเต้นด้วยกันงง
ห้าเต้นกระรอกทั้งห้าตัวเต้น
ต้นไหน ต้นไหนอ่ะ
ตอนที่เราไปกินข้าวกันน่ะ
ใช่ปะ
เอาเรา
แล้วเราข้ามถนนกันแล้วมันมีเพลงหมอลำอ่ะ
ที่ไปกินข้าวแล้วเขาเปิดเพลงหมอลำอ่ะ
แล้วไอ้พี่กินแล้วพี่กินมันก็ลำเว้ยแล้วพี่กินลำปุ๊บเออลำตาม
อ๋อ ใช่
ส่ง ส่งเป็นวงตอนข้ามถนนงงมาก
เขินอะเอาดี
ใช่
ไม่นะเธอเต้นแรงอยู่นะเธอเขินอะไรเอ่ย
มิกหนูหนูอะ
ๆอ๋อเหรอเอาเต้นอะไรอยู่
ไม่เราก็มีช่วง
หนูหนูลำหนูลำโดยใช้จังหวะก้าวหน้าสองถอยหลังสามหนูอะ
ก็ลำอย่างนั้น
ไม่เรา
หนูก้าว
เรา
ทั้งห้าคนปะ
สองสักพักถอยหลังเขาเรียกว่า move on แบบลำวง move on แบบลำวง
เราก็ต้องมีช่วงเวลาที่แบบว่า ผ่อนคลายบ้างนิดหน่อย
และตรงนี้คือทำใจกลางย่านสีลม
อืม
ใช่
อุ๊ย แจนเธอต้องมาลำ
ลำไร แค่บยัน
ลำไย
ใช่
ไม่นะใช่เอิร์ธลำไยนะ
ฉันจะเปิดเพลงย่าบายันแล้วให้แต่ละคนลอง ลองลำดู
ออดิชั่นเหรอ
ออดิชั่นดู ฉันจะเริ่มการออดิชั่นณบัดนี้เริ่ม
ออดิชั่นเป็นย่า
ฉันจะเริ่มออดิชั่นเพลงย่าบายัน
อืม แต่ขอแต่ขอแบบว่า แต่ขอชมเชยคนที่แต่งเพลงนี้ก่อน
ว่าอะไรฮะ
คือเขาคืออยากรู้ว่าเขามันมีเพลงอันนี้อยู่แล้วหรือว่าเขาแต่งขึ้นมา
ไม่มีไม่มีเพลงนี้เป็นเพลงใหม่แต่งเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะฮะแล้วก็
ไม่มีใช่ปะ เออ โอเค
คือเขา research ดีมากเนาะคือทุกอย่างมันได้แบบกลิ่นอายมากคือถ้า
เออ
เออ
เป็นเพลง
ใช่ใช่
ถ้ามันเป็นเพลงจริงฉันก็ไม่กล้าปะ
อืมไม่กล้าไม่ไม่กล้าเปิดไม่กล้าเล่นด้วย
ไม่กล้าเปิดด้วยซ้ำถ้าเป็นเพลงจริงอ่ะคืออันนี้มันเพลงหนังอะไรกล้าเปิด
เออ
เออ
เริ่มอะไรมิกซี่ลูก
ไปก่อนนะ
ไม่เอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
เก็บของอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงเธออย่าเพิ่งฉันขอให้เธอออดิชั่นยาบายันก่อน
<laughs> ทำไม่เป็น
เธอแป๊บนึงแป๊บนึงงั้นงั้นเธองั้นเธอรอดูการออดิชั่นแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวฉันให้
เออ
แต่ละคนออดิชั่นก่อน
ไม่นะฉันเป็นกรรมการ
ฉันเป็นเจ้าของค่ายเพลงฉัน
เดินเป็นกระรอก
เอิร์ธกับมิกค่ะ
เออเป็นกระรอกเป็นกระรอก
ต้องออดิชั่นคู่
เอิร์ธกับมิกเธอออดิชั่นยาบายัน
ฉันจะไปแล้ว
เนี่ยออดิชั่นเสร็จแล้วไปเลยอะ
อ่ะออดิชั่นเสร็จเราไปได้แต่ถ้าเกิดไม่ออดิชั่น
ฉันก็แค่กดออกเองใจที
ไม่ได้
มิก
หนู
อย่าทิ้งเรา
เออ
มิกเธอทิ้งกันได้ไงอ่ะ
ทิ้งเราอีกแล้วนะ
นี่เป็นสายเทไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้รู้
รู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
อันนั้นกูรู้เลย แต่ว่าก่อนออก ก่อนออกต้องออดิชั่นย่าบายันก่อนนะ
ทำไงอ่ะต้องรำเหรอ
อ่ะ อยากจะรู้ว่าทำไงเอิร์ธเริ่ม
เอา
สาธุสา ย่อมือใส่เก่า
เริ่ม
น่าเสียดายที่อีกมือหนึ่งเขาจับโทรศัพท์อยู่
กูก็ ตั้งเลยสิ
ถ้ามือเขาว่างสองมือมันจะเป็นยังไงนะ
หนูก็เอา ตั้ง
ไม่ได้
ขันสมมา
ฉันการโคบให้ดูไหมว่าวันนั้นนะเขาลำแบบไหน
เวอร์กิน
โอ้โห แปลกมาก
อ่ะ อ่ะต่อไปตามเธอแล้วมิก
โอ้ยทำไม่เป็นนะดิ
เอาหน่อยมา
หนูหนูบอกทำไม่เป็นหนูตั้งกล้องเริ่ม
เออเขาตั้งกล้องเลยเขาตั้งกล้องแล้ว
หนูเริ่มหนูเริ่มฉันเปิดเพลงให้ดังๆ
เขาอยากใช้สองมือมาแล้ว
ของแม่มีมากเหลือหลาย พวกเขายิงใต้ได้ทิ้ง
หนู
แปลกอ่ะหนูแปลกไปปะ หนูแปลกๆอ่ะ
เสร็จแล้วไปแล้ว
เขาทำเต็มที่มาก
นี่ไงอ่ะ เขาทำเต็มที่แล้วเหรอ ฉันยังไม่เชื่อเลย
เขาทำ
เต็มที่ครับ
ฉันอยากให้เขาร้องเพลงย่าบายันหนึ่งหนึ่งครั้งประโยคก่อนไปเธอร้องตามฉัน
เอาอีก
ทำไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวฉันสอนนี่ไงเนี่ยคนเขาจะได้รู้ว่าเธอเรียนร้องเพลงแบบไหนเริ่ม
มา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 
อ่ะเริ่มนะหนู สาธุสายอมือใส่เกล้า สาธุสายอมือใส่เกล้าเริ่มหนู
ไม่เป็นอ่ะสา
เริ่ม หนูหนูฝึก โอ้โหประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้น
จ้า
High high note high note แบบ
สา
a little bit a little more
ธุสายอมือใส่เก่า
เก่งนะ
โอ้โห
หนูเขาเก่งนะ
เวอร์ชันใหม่
เป็นเวอร์ชันแจ๊ส
New version
อาดีเอิร์ธเริ่มต่อไป วายาเจ้ายกใส่เกษา ว่ายาเจ้ายกใส่เกษาเริ่ม กรรมการกรรมการตัดสิน
อ่ะพี่แอน
ไม่การเป็นกรรมการ
แล้วคุณเขาหายไปไหนคะคุณคนนั้น
โอ้ย ว่ายอเสาอะไรนะ
อ่ะ วายาเจ้ายกใส่เกษา
ว่ายกเจ้ายกใส่เกษา
โย อีกไม่เผื่อไอ้คนร้อง
ลูกอย่าไปมากลูก
ต่อเลยอะทำไงเดีย
อ่ะต่อประโยคต่อไปเป็นเอิร์ธ
โอ้ยปวดหัว
ประโยคต่อไปเป็นเอิร์ธขันสมมาธูปเทียนทั้งคู่ขันสมมาธูปเทียนทั้งคู่ เริ่ม
ขัน
เฮ้ยได้นะสาวได้นะ
สมมา
ธูปเทียนทั้งคู
ไป ธูปเทีย่นทั้งคู่
โอ้โห
เก่งมากลูก
เออทำไมเอิร์ธร้องได้วะ
เฮาหมดหมู่วายาบายันเฮาหมดหมู่ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยว่ายาบายันเริ่ม
ไปแจน
ฉันเป็นกรรมการค่ะ
เธอเป็นกรรมการเธอโหวตนะ เฮา
เฮา
หมดหมู
หมดหมู่
วายาบายันเริ่ม
เฮาหมดหมู่
ไม่ต่อลูก
ไม่พังเห
ไม่เอา
วายา
รอยังไงต่อ
บา ยัน
วายาบายาน พอแล้ว
กรรมการตัดสิน
เอิ่ม ไม่เอาทั้งคู่ได้ไหม
ขอบคุณนะครับที่แบบว่าให้เกียรติผมชนะในการประกวดครั้งนี้ครับ
เธอไม่ได้ยินฉันเหรอไม่ที่พังเหรอ
เธอพูดว่าอะไร
ฉันไม่รับค่ะ
ไม่รับหรอ
<laughs> เธอไม่รับกรรมการเหรอ
ร้องต้องร้องพร้อมกันเพราะอันนี้มันแบบมันแยกแล้วมันงงอ่ะ
จริงหนู
ฟังไม่รู้เรื่อง
แจนเธอ
ไม่เป็น
เธอก็เป็นคนเลิศนะ
เป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเป็นอะไรเอ่ย กินกับแจนนะ
สองคนนี้ไปเอ่ยฮะ
เธอเธอเลิศอยู่นะเธอปั่นเลิศนะ โอ้ย someone asked asked me to speak some English words okay say hi guys
อะไรอ่ะ Hello guys
ไกลใคร
กายโคลิ
หนู
ไรเซรั่ม
กะ
<laughs> กายโคลิกไบเซรั่ม
ไบเซรั่ม
เข้าสู่ช่วงโฆษณาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหฉันไปก่อนนะ
โอ้
มิกเหรอเธอจะไปเหรอเธอก็ตั้งกล้องไว้สิไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม
เอา
เก็บของแล้ว ทำความสะอาดห้องก่อน
หนู
เอามากลุ่มเราแตกมา
ฉัน
กลุ่มแตกแล้ว
คุมแตกเหรอ
เอานีโอมา
กลุ่มแตกสลาย
เอานีโอมา
บ๊ายบายทุกคนนะพี่แจ๊คบายเอิร์ธบายพี่กีมสวัสดีครับ
ไปจ้ะหนู
บ๊ายบายครับ
เจอกันนานเกินไปแล้วนะ
นะ
เลิกกันนานเกินไปแล้วนะฉันว่าน่ะ
บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายทุกคนค่ะ
ฝันดีครับ เหลือกูเป็นคนสุดท้ายเหรอฮะ เหลือกูเป็นคนสุดท้ายเหรอ ล่ำลานะ นะฮะเดี๋ยวมาคุยกันใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าจะลากใครมาไลฟ์ด้วยเดี๋ยวดูกันนะจ๊ะวันนี้ ล่ำลาดีไหม นะฮะ มีแต่คนแปลกๆนะฮะ วันนี้มีแต่คนแปลกๆ เขาไปแต่กูยังไม่ได้ร้องเพลงเลยคือตั้งใจจะมาทำไมฮะ จะมา ร้องอะไรฮะร้องเพลง ได้ร้องยังฮะยัง นะฮะเพราะว่ามีคนแปลกๆเข้ามานะฮะตะกี้ อ่ะ ก่อนไปก็ต้องร้องเพลงเพราะๆสักหนึ่งเพลงก่อนไปนะฮะ หยุดตรงนี้แค่เท่านี้เข้าใจไหม
ท่องเอาไว้บอกหัวใจให้ ฟัง เมื่อความ